เคยรู้สึกไหม เหมือนคนอื่นชนะไปหมดแล้ว แต่เรายังติดอยู่ที่เดิม แต่เดี๋ยวก่อน เกมชีวิตมันยังไม่จบ หลายคนรู้สึกท้อ เพราะมองไปข้างหน้าแล้วไม่เห็นว่าตัวเองจะชนะตอนไหน บางคนเข้าสู่วัย 30 แต่ยังไม่มีการงานที่มั่นคง บางคนเรียนจบแล้วยังตกงาน บางคนพยายามลงทุนเป็นปี แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดี แล้วเสียงในหัวมันก็กระซิบว่า แกมันเป็นคนที่ล้มเหลว แค่ตอนนี้ยังไม่สำเร็จ ใจเราก็พังไปก่อนแล้วถูกต้องไหมครับ ผมอยากเล่าเรื่องของธนา เขาเริ่มต้นธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆ ด้วยเงินเก็บจากงานประจำ เดือนแรกขายได้น้อย จนแทบปิดร้านหนี เพื่อนหลายคนบอกให้เขาเลิก ครอบครัวก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวเขา แต่เชื่อไหมครับ ธนาไม่หยุด เขาเรียนรู้ทุกวัน ทดลองสูตรใหม่ๆ ปรับร้าน ปรับบริการ ปัจจุบันเขามีร้านกาแฟมากกว่า 3 สาขา ลองคิดตามผมดูนะครับ ถ้าวันนั้นเขาตัดสินตัวเองตั้งแต่ปีแรกๆ ว่าเขาเป็นคนที่ล้มเหลว ปลายทางชีวิตเขาจะไม่มีวันมาถึงวันนี้เลย เพราะชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันเกิดจากการไม่ยอมแพ้ในวันที่ยังไม่สำเร็จนั่นเอง อย่าด่วนสรุปว่าเราแพ้ แค่เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ เพราะชีวิตไม่ใช่การวิ่งแข่งขัน100 เมตร แต่มันคือมาราธอน แพ้ ชนะไม่ได้วัดกันที่ใครเริ่มก่อน แต่วัดกันที่ใครไม่ยอมแพ้ก่อนต่างหาก ถ้าคุณยังเดินได้ ถ้าคุณยังล้มแล้วลุกไหว อย่าหยุดเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าหยุดฝึก อย่าหยุดลุย แล้ววันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ไปก่อน หากคุณกำลังรู้สึกว่ายังไม่สำเร็จ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณแค่ยังไม่ถึงเส้นชัยเท่านั้นเอง มันไม่ได้หมายความว่าคุณแพ้ ขอเพียงแค่คุณไม่หยุดเดิน สักวันหนึ่ง คุณจะถึงเส้นชัยของตัวเองแน่นอน ถ้าคลิปนี้ให้แรงใจคุณได้ อย่าลืมกดติดตามหนทางแห่งแรงใจ เพื่อให้เราคอยเตือนคุณว่าชีวิตมันยังไม่จบตรงนี้